มาขึ้นบทใหม่ของมินนะ โนะ นิฮงโกะกับบทที่ สิบเก้า โดยเริ่มจากบทสนทนากันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาขึ้นบทสนทนาครับ บทสนทนานี้มีชื่อเรียกว่า ダイエットは明日からしますダイエットは明日からしますแปลว่าไดเอทไว้เริ่มพรุ่งนี้ ใครยังพูดคำนี้อยู่บ่อยๆบ้างหรือเปล่าเอ่ย อ่ะ เรามาดูกันครับ ในบทนี้เนี่ย จะเป็นการฟังบทสนทนาระหว่างคุณมัตสึโมโตะเรียวโกะกับคุณมาริยาเป็นหลักครับ บทสนทนานี้จะเป็นยังไงบ้างเรามาฟังกันครับ มินะ คัมไป มัตสึโมโตะเรียวโกะ มาริยาซัง あまり食べませんね。マリア、ええ、昨日からダイエットしています。松本涼子、そうですか。私もダイエットをしたことがあります。マリア、どんなダイエットですか？松本涼子、毎日リンゴだけ食べたり、たくさん水を飲んだりしました。マリア、でも、無理なダイエットは体に良くないですね。松本涼子、そうですね。マリアさん、このアイスクリームおいしいですよ。マリア、そうですか。ダイエットはまた明日からします。นี่ก็คือบทสนทนาในบทที่ สิบเก้า ที่ชื่อว่าไดเอทは明日からしますครับ ทีนี้เขาคุยอะไรกันบ้างเรามาดูกันครับ เริ่มจากทุกคน มินะ มินะนี่ก็คือทุกคนเขาพูดกันว่าคัมไป คัมไปก็คือชนแก้วครับ คำว่าคัมไปเนี่ยถ้าดูคันจิก็คือทำให้แก้วแห้งก็คือกินจนหมดแก้วเลยนั่นเองครับ ถ้าที่ Thai ก็อาจจะแบบหมดแก้วอะไรอย่างนี้ก็ไม่ดีนะ ค่อยๆกินไปดีกว่า เสร็จแล้วคุณมัตสึโมโตะเรียวโกะก็พูดว่า มาริยาซัง あまり食べませんね。มาริยาซัง あまり食べませんね。แปลว่าคุณมาเรียไม่ค่อยทานเลยนะคะ ก็เห็นว่าคุณมาเรียเนี่ย โอ๊ยทำไมกินน้อยจังเลยอุตส่าห์มางานเลี้ยงทั้งทีแล้ว มาเรียซังก็บอกว่า เอ๊ 昨日からダイエットしています。
เอ昨日からダイエットをしていますก็บอกว่าค่ะความจริงแล้วดิฉันเริ่มลดความอ้วนตั้งแต่เมื่อวานค่ะคิโนからนี่ก็คือตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ไดเอทโตไดเอทโตนี่ก็คือแปลว่าลดความอ้วนนั่นเองครับหรือว่าไดเอทไดเอทโตโอชิเตอิมัสก็คือกำลังไดเอทอยู่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว คุณมัตสึโมโตะเรียวโกะก็เลยบอกว่าそうですか。私もダイエットしたことがあります。そうですか。私もダイエットしたことがあります。แปลว่างั้นเด็กคะดิฉันก็เคยลดความอ้วนด้วยค่ะ คำว่าそうですかอันนี้ก็นั่นแหละค่ะเป็นการ พูดว่าอ๋อไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่ากำลังลดความอ้วนนะประมาณนี้ แล้วก็私もダイエットをしたことがありますก็คือดิฉันก็เคยลดความอ้วนค่ะ รูปประโยคしたことがありますしたことがありますก็คือ คำกริยารูปตะบวกกับโคโตがありますจะแปลว่าเคยทำอะไรมาก่อนครับอย่างในที่นี้คือไดเอตโตโอชิตะ ไดเอตโตโอชิตะก็คือ ลดความอ้วน แล้วก็บวกกับโคโตะがありますก็เลยแปลว่าเคยลดความอ้วนนั่นเองครับ ทีนี้ ในบทนี้เนี่ยก็จะเรียนวิธีการผันคำกริยาเป็นรูปตะก็คือรูปอดีตแบบธรรมดาก็คืออดีตแบบที่ไม่ใช่สุภาพที่เป็นมัชตะมาก่อนแต่เป็นตะเฉยๆครับ ต่อมาคุณมาเรียก็บอกว่าどんなダイエットですかどんなダイエットですかลดความอ้วนแบบไหนคะ ทีนี้คุณมัตสึโมโตะเรียวโกะก็บอกว่า毎日リンゴだけ食べたり水をたくさん飲んだりしました。毎日リンゴを食べたり水をたくさん飲んだりしました。ก็ดื่มกินแต่แอปเปิลทุกวันบ้างแล้วก็ดื่มน้ำมากๆบ้างอะค่ะ毎日เนี่ยก็คือทุกวันใช่ไหมครับริงโกดาเกะ ริงโกดาเกะก็คือแอปเปิลเท่านั้นทีนี้รูปที่เราจะเจอตาริตาริแล้วก็ชิมาชิตะอ่าตาริตาริสรุคือทำอย่างโน้นบ้างทำอย่างนี้บ้างในที่นี้ก็คือริงโกดาเกะทาเบตาริ ริงโกดาเกะทาเบตาริกินแต่แอปเปิลบ้างมิซึโอะทักซันนนดาริ มิซึโอะทักซันนนดาริ ดื่มน้ำเยอะๆบ้าง ชิมาชิตะ ชิมาชิตะก็ทำแบบนี้ค่ะก็ดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็กินแต่แอปเปิลทุกวันบ้างนะคะประมาณนี้ นี่คือรูปตาริตาริสรุหรือตาริตาริชิมาชิตะ ครับ ต่อมาคุณมาเรียก็บอกว่าでも無理なダイエットは体に良くないですね。でも無理なダイエットは体に良くないですね。แต่หักโหมลดความอ้วนเกินไปก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ でもในที่นี้ใส่เสียงให้มันดูแบบแรดๆหน่อย <laughs> ก็คือแต่ว่านะคะประมาณนี้ครับ แล้วก็無理なダイエットは無理なダイエットはคำว่า無理無理เนี่ยก็คือแบบ เกินกำลังทำไม่ได้ประมาณนี้無理ในที่นี้ก็คือหักโหมครับ ขยายไดเอตโตเพราะว่า無理เนี่ยเป็น adjective นะหรือคำคุณศัพท์นะครับ ก็เลยเป็น無理なダイエットการลดความอ้วนแบบหักโหมไปคาราดานิยกุไนคาราดานิยกุไนก็คือไม่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็เติมเดสเนเพื่อสอบถามความคล้อยตามว่า แต่ว่าการหักโหมลดความอ้วนเนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพเลยใช่ไหมคะ ประมาณนี้ครับ แล้วคุณมัตสึโมโตะเรียวโกะก็ตอบว่าそうですね。マリアさん、このアイスクリームおいしいですよ。そうですね。マリアさん、このアイスクリームおいしいですよ。จริงด้วยค่ะ คุณมาเรียคะ ไอศครีมนี่อร่อยนะคะ อ่า อันนี้ก็คือคุณมัตสึโมโตะเรียวโกะก็บอกว่า อ่า งั้นอย่างนั้นล่ะคะ โซเดสเน่ แล้วก็ชวนคุณมาเรียกินไอติมโดยบอกว่า มาเรียซัง このアイスクリームおいしいですよ。マリアさん、このアイスクリームおいしいですよ。จริงด้วยค่ะ คุณมาเรีย ไอศกรีมนี้อร่อยนะคะ อ่า ทีนี้ในนี้ก็จะมีวิธีการพูดแบบที่ เป็นธรรมชาติมากๆอยู่อย่างหนึ่งครับ คือこのアイスクリームおいしいですよ。このアイスクリームおいしいですよ。ในที่นี้このアイスクリームไม่ได้บอกว่า มันเป็นไอศกรีมกะอ่าก็คือเป็นการละคำช่วยนั่นเองครับこのアイスクリームがおいしいですよก็ละไว้พูดแค่このアイスクリームおいしいですよก็ได้เหมือนกันครับ อันนี้จะเป็นภาษาพูดมากๆ แต่ไม่แนะนำให้ใช้จนติดครับ เพราะไม่งั้นเวลาไปทำข้อสอบแล้วจะทำไม่ได้ครับ จริงๆ แล้วคุณมาเรียก็บอกว่าそうですか。ダイエットはまた明日からします。そうですか。ダイエットはまた明日からします。ก็เลยเหรอคะ เรื่องลดความอ้วนไว้ค่อยเริ่มใหม่ตั้งแต่พรุ่งนี้ก็แล้วกันค่ะ คุณมาเรียก็เห็นว่าโอ๊ยไอติมน่าอร่อยจังเลยก็เลยบอกว่าไดเอทวะมาตะอาชิตะการาชิมัส ไว้ทำพรุ่งนี้แล้วกันค่ะ และนี่ก็คือบทสนทนาในบทที่สิบเก้าของหนังสือมินนะโนะนิฮงโกะครับ เขาพูดกันว่ายังไงเรามาทวนเร็วๆกันสักรอบครับ บทสนทนานี้ชื่อว่าไดเอทวะอาชิตะการาชิมัส ไดเอทไว้ค่อยเริ่มพรุ่งนี้ มินะ 乾杯松本涼子マリアさん、あまり食べませんね。マリア、ええ、昨日からダイエットをしています。松本涼子、そうですか。私もダイエットをしたことがあります。マリア、どんなダイエットですか？松本涼子、毎日リンゴだけ食べたり、水をたくさん飲んだりしました。マリア、でも、無理なダイエットは体に良くないですね。松本涼子、そうですね。マリアさん、このアイスクリーム、おいしいですよ。マリア、そうですか。ダイエットはまた明日からします。แล้วถ้าคุณติดตามรายการ Hi Japanese มาตั้งแต่ episode ที่หนึ่ง คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คำและสำนวนครับ ติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการ Hi Japanese กับผมซันจิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการ Hi Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าอยากพูดคุยส่งข้อความเข้ามาได้ทาง Facebook Hi Japanese ได้เลยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาตาไอมาโชสวัสดีครับ